はためは国を聞いて、いつもと同じ席。
โอ้ยตายแล้วเกมจีบสาวของฉันแบบว่าเอ่ออันนี้เราแบบแบบขยับหน้าต่างเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะแล้วก็แบบมันเอียงไปทางที่เราเนี่ยเอียงขวาขึ้นบางทีเราขยับขวาขึ้นนะ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับลงนะปุ๊บเนี่ยมันก็ลง เออ มาเล่นต่อเลยก็ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้เราจะมาเล่น Nekopara part ที่ เท่าไหร่ ลืมแล้วช่างมาเถอะก็ มาเล่นต่อเลยก็ อืม อ่าเนี่ยเหรอเนี่ยเหรออ่าคนขายทาโยทาโกยากิอะที่เล่าวันก่อนนั้นน่ะเอ้ย เอาเดี๋ยวอ่านผิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอังกฤษตกหล่นแน่เลย อืม เมื่อวานก็ยังเห็นอยู่เลยนะ พวกเขาเห็นเห็นพวกเขาอ่ะเดินแถวๆอยู่ที่เอ่อปาร์คก็สวน เอ่อเหมือนสวนสาธารณะอย่างงี้เนาะทุกๆเย็นน่ะเออในตอนเย็นเออไม่ใช่ทุกเย็น อืมแต่ไม่เข้าใจเลยนะว่า อาหารพวกนี้ก็ เออแปลไม่ออกนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม วันที่บ้านนั้นก็แบบว่าแบบ เอ่อวันหนึ่งอ่ะบ้านของฉันมันต้องแบบมีแมวสองตัวอยู่ในบ้านนี้เนาะแบบต้องมีเรื่องอะไรกับแมวสองตัวเนี่ยก็มีช็อกโกแลตกับวานิลาเนาะ อ่า มันเป็นการใช้เวลาที่ดีนะแต่ว่าตอนนี้พวกเธอต้องการช้อปปิ้งอยู่อีกเหรอ ชิกุเระจังเขากลับบ้านแล้วนะ
あ、ご、ごめんバニラ。
อืออือขอโทษนะวานิลา
なんだっけ、またたびだっけ。
เมื่อกี้พวกเราพูดถึงอะไรกันนะแคทนิป
だいたいそんな感じ。
นั่นมันเสียงที่นั่นมันถูกเสียงก็คือแบบเหมือนคำตอบถูกต้องเลยค่ะ ถูกอะไรกันหืม ช็อกโกแลตทำไมเธอถึงเอ่อ ถึงไม่ ไม่พวกเราอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะ
あ、
อืม
はい、少しだけ。
อ้าว โอเค little little แปลว่าน้อยน้อยน่ารักอะไรเงี้ยเนาะอืม
でも大丈夫ですから。心配かけ。
てごめんなさい、ご主人様。
อ่าไม่อะช็อกโกแลตก็สบายดีก็ขอโทษด้วยนะที่ทำอะไรกับ master เนาะ master อืมเขาก็แบบเหมือนยิ้มพงุบพมุบมาเล็กน้อยเนาะอืมมาจากใบหน้าของเธอตามแล้วมากเลย เออเป็นสาวที่ดูสะอาดสะอาดแต่ทำไมเธอดูแบบสปิริตสปิริตเดี๋ยวลืมแล้ว สปิริตอะไรแบบ เออนึกไม่ออกอ่ะช่างเถอะ อืม เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอืม ทำไมพวกเราถึง rest a bit rest a bit แปลว่าอะไรพี่เนี่ย
じゃあ私、何か飲み物買ってくる。
อืมพวกเราต้องการไปดื่มอะไรแบบ ดื่มเวลาว่าง some something เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ sometime นี่หว่าเออ something นี่หว่าเออ เหมือนเราต้องแบบไปดื่มอะไรสักอย่างแบบ อ่ะเดี๋ยวนี้อังกฤษตกหล่นไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยประมาณสองสามอาทิตย์แล้วก็อังกฤษเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเรียนแล้วด้วย ลืม เออขอบคุณนะ everyone everyone เดี๋ยวนะ everyone อ๋อ everyone ทุกๆคนเออ เอาขอบคุณแล้วทุกๆคนล่ะ ให้เอ่อ something อีกแล้ว เอ่อแป๊บนึงไปแปลก่อนนะก็ไปดูแล้ว something คือบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเออขอบคุณนะแต่ว่าไอ้บางสิ่งบางอย่างนี้ต้องให้ทุกคนนะโอเคเออ
了解。任された。
un under under truth มันคืออะไร อืมฉันเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ อ่าตอนนี้เวตอนนี้ช็อกโกแลตก็แบบว่าไปเอ่อ เอ่ออะไรกับช็อกโกแลตอะไรแล้วช็อกโกแลต
うん。
ช็อกโกแลตเป็นไร ไม่ ช็อกโกแลตก็ ก็ก็มองก็มองก็มองแล้ววะ <laughs> ก็มองอะไรสักอย่างที่ต้นไม้ใน park ในในสวนสาธารณะเออ แต่ว่าสวนสาธารณะนี่มันช่างแบบเงียบเหงาจังเลย หรือเปล่าเดี๋ยวนี้แปลมั่วแปลผิดแปลถูกเยอะจังเลยนะเนี่ย อืม
ショコラ。
ช็อกโกแลตกลับบ้านกันเถอะ พอพอผมพูดไปอย่างนั้นก็ อืมก็แบบว่า ไม่ค่อยสะทกสะท้านกับเธอมากเท่าไหร่มั้ง เธอดูเหมือนเศร้านะ เอ่อสิ่งที่พูดออกไปนี่มันแบบ เออแบบเหมือนแบบทำให้ช็อกโกแลตคิดอะไรอยู่หรือเปล่าประมาณเนี้ย
たまにはご主人様に電話してもいいですか？
อืมอืมถ้าจะเรียกช็อกโกแลตนี่เรียกเมื่อไหร่ก็ได้นะ หรือยามจำเป็นก็ได้นะ master เออ
またご主人様のところに遊びに来てもいいですか？
เอ่อตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านเราได้แล้วใช่ไหม master พวกเราใช่
ご主人様はショコラたちのことちゃんと毎日思い出してくれますか？
master master คิดยังไงเอ่อคิดว่ามันดีแล้วเหรอที่แบบคิดยังไงเกี่ยวกับทุกๆวันกับพวกเราอะแบบช็อกโกแลตเหมือนตอนนี้เหมือนกำลังเกลียดตัวเองเนาะ
ショコラ、離れててもご主人様って呼んでても
เอ่อแป๊บหนึ่งนะ
いいですか？
still อ่าอืมจริงนะช็อกโกแลตอะเออแบบเอ่อ still แปลว่าอะไรเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งแปลอยู่เอ่อ still still ยังคงเออเออยังคงพูดเอ่อ master แบบแบบว่าอะไร <laughs> โอ๊ยแบบว่าเหมือนช็อกโกแลตเหมือนยอมเหมือนพูดว่าแบบตัวเองผิดอะไรมามากอะไรเงี้ยเปล่าแล้วก็ master แบบยังไม่แบบไม่โกรธไม่อะไรอย่างงี้นะประมาณนี้เนาะเมื่อเธอพูดออกมาแล้วเธอก็จูชุบไม่รู้นะเสียงเธอดูช่างแบบอืมแบบโอ๊ยไปเรียนอังกฤษมาเถอะเราตรงนี้มันเป็นแบบสถานการณ์กำลังเยี่ยมเลยไงอ่าเธอรู้สึกว่ามองมองมองเพนโอ้ยงงแล้วเออ off course แปลว่าอะไรเดี๋ยว off course ลืมแล้วมันลืมอ่ะ off course off course U R S E off course แน่นอนเออเออแน่นอนฉันเอ่อเดี๋ยววิวฉันจะฉันจะแค่นี้อืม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  master
ごめんなさい。主人様。
ช็อกโกแลตขอโทษนะ master อะไรอืมก็เหมือนว่าตั้งแต่ที่อ่าไอ้พระเอกของเราพูดออกไปนี่ช็อกโกแลตก็แบบรู้สึกปลาบปลื้มหน่อยๆนะเห็นไหม
やっぱりご主人様は優しいですね。
แป๊บหนึ่งนะ R E A มาสเตอร์นี่จริงๆเลย แต่คุณน่ะก็ยังเป็นมาสเตอร์ใช่ไหม ยังไม่เป็นมาสเตอร์หรอวะ แป๊บหนึ่งนะ เออมาสเตอร์ดีไม่เหมือนชนิดต่างๆพวกอื่นเลยเนาะ
ご主人様、前も同じこと言ってます。
อุ๊ย เมื่อกี้มือกดผิด อ่า มาสเตอร์ ซ้ายนี่คือแบบบอกออกมาว่า before มาสเตอร์นี่คนดีจริงๆเลยนะ แบบประมาณเนี้ย before before อะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย เขียนผิด before ก่อนที่เหรอ สกาล่าก็ลืมตา เอ้ย หลับตาแล้วก็ยิ้ม เออ เอาลืมแล้ว
覚えてますか？
นี่เธอจำได้ไหม เมื่อช็อกโกแลตกับวานิลา
ご主人様としぐれちゃんが
ตอนนั้น
連れて帰ってくれた時のこと。
ตอนนั้นที่ไปบ้าน ไปบ้านมาสเตอร์ และชิกุเระจังอ่ะ เออ แน่นอนต้องจำได้อยู่แล้ว เออ วันนั้นเป็นวันที่ดีมากเลย ในรอบปี ช็อกโกแลตวานิลาก็ เอ่อ อะไรอยู่ร่วมกัน แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็พูดอะไรนี่แหละ เอ่อ พวกเขาก็ยังคงยังเด็กยังเป็นหนุ่มอยู่เนาะ อืม แล้วก็ไม่พูดอะไรแบบพูดอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วเขาก็กลับบ้านแล้วเหรอ เออ เหมือนมันจะลืมไป เอ่อ วันที่แบบครอบครัวแบบกิวฟิวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน G R E W เติบโต เออ ใน ในนอกจากครอบครัวเติบครอบครัวเติบโต เพี้ยนแล้ว เออ ตอนนี้เริ่มยัง พวกเธอสองคนอ่ะก็ เออ เออ เดี๋ยวว่า พวกเธอนี่แบบจริงๆเลยแบบใช้ เออแบบ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมองก็แบบว่าเหมือนแบบอะไรแบบเริ่มต้นแบบจะเริ่มไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ไปที่บ้านอะไรกัน เอ๊ะเดี๋ยว ไปทำอะไรกันเดี๋ยว
時は知らないお家で知らない人と猫ばっかりで怖くて。
พวกเรา เออ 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 ไม่รู้นะ เหมือนจะกลับหรือไม่กลับไม่รู้ เพราะว่า เพราะว่าบ้านนี่แบบ เพราะว่าบ้านเรานี่มีประชากรกับแคสเกิลก็เนโกะเนาะ เราเรียกว่าเนโกะ We this know คุณรู้ไหมล่ะ ทั้งสองอย่างนี่ เออก็กินอะไรได้เหมือนกันนี่ อืม อ่า แล้วก็ แล้วก็จริงๆแล้วชิกุเระก็อะไรสักอย่าง
とっても心配かけちゃいました。
วอลลี่ วอลลี่แปลว่ากังวลเนาะ ก็พวกเรากังวลก่อนเนาะ อืม